ดูหน้าตาโปรแกรมของ x สี่สามหนึ่ง V นะครับคร่าวๆนะครับ โปรแกรมให้กดตัวนี้เข้าไปปึ๊บ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย มีให้เราเลือกอเมริกา ยุโรป เอเชีย China Reset นะครับ มีให้หมด มาดูอเมริกาก็มีรุ่นรถต่างๆ รุ่นรถ ยุโรป เอเชียเนี่ยบ้านรถบ้านเรานะครับ มีทุกตัวอีซู มาสด้า มิตซู นิสสัน ที่เราได้ใช้บ่อยๆซูซูกิ ทาทา ไทยแลนด์ อีซูโตโยต้าเนี่ยครับ เราใช้บ่อยนะตัวนี้ มาดูตัว China เยอะแยะนะครับ China รถบ้านเราไม่ค่อยมีเนาะ reset อีกตัวหนึ่ง มี set เบรก reset oil reset เอส อาร์ เอส reset มีทุกตัวเลย มีซันลูปด้วย อีโมด้วย reset injector ด้วย โอ้โห หลายตัวเลยนะครับ น่าคุ้มสุดๆนะครับตัวนี้ x สี่สามหนึ่ง V โอเคนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบกับรถของตัวเองครับ เป็นตัว Fortuner นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเข้าโปรแกรมกันดู อันนี้เป็นตัวระบบบลูทูธนะครับ ตอนนี้ผมเสียบเข้าไปในรถละ เสียบเข้าไปในรถแล้วเราก็มาเลือกที่เอเชียนะครับ รถผมเป็น Fortuner นะ เข้ามาที่ Toyota กดโอเค รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง ได้มาแบบนี้แล้ว กด สิบหก pin นะครับรถบ้านเรา สิบหก pin ได้มาแบบนี้ต่อเราก็เลือกปีรถนะครับรถผมเป็นปี สิบแปดเนาะ กดนี้เข้าไปนะ Fortuner นะครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับ เครื่อง สองพันสี่ กดโอเคต่อไป ต่อไปได้ขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราจะดูที่ System Selection นะครับ คือเลือกนะครับ เลือก Powertrain Chassis Body นะครับ Powertrain จะเป็นพวก Engine Cruise Control Four Wheel Drive นะครับ ส่วนมากช่างเราจะใช้ Engine เยอะเนาะคือระบบเครื่องยนต์ ได้มาแบบนี้ละ ก็จะมีฟังก์ชันให้เรา read fault code คืออ่านรหัสปัญหาของเครื่องยนต์ clear fault memory คือลบรหัสของปัญหาของเครื่องยนต์นะครับ read data stream คือข้อมูลของกล่อง อี ซี ยู นะของของรถนะครับไอตัวนี้ตัว active test ครับ oil reset special function นะครับ มีครบหมดเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัว เอ บี เอส นะครับนะครับ มีฟังก์ชันให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เครื่องสแกนตัวนี้ถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ